ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพอร์ต FTMO นะคะ คือวันนี้เราสอบวันที่ 8 แล้วนะ ดีใจกับเราไหม เราโคตรดีใจเลยเราจะอยากจะบอก โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้นะคะว่าเราทำกำไรได้เท่าไหร่ วันนี้นะคะเราทำกำไรได้ 200 เหรียญนะ ก็คือจากทุน 10,000 นะ เราสามารถตอนนี้คือเราสามารถทำกำไรได้ที่ 938.27 เหรียญนะคะกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 13.80 นะคะ แล้วก็ขาดทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 15.16 เนาะจำนวนการซื้อขายอยู่ที่ 84 ครั้งนะคะ RR เฉลี่ยอยู่ที่ 0.91 ค่ะ หลอตที่ออกไปทั้งหมดนะคะ 14.35 ค่ะ แล้วก็ความคาดหวังนะคะอยู่ที่ 11.04 ค่ะ อัตราการชนะอยู่ที่ 90.48 นะคะ ปัจจัยกำไรอยู่ที่ 8.64 นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตารางสรุปนะคะ รายวันที่เราเทรดกันไปเนาะ วันนี้นะคะ วันที่ 8 สิงหาเนาะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็คือเราอะทำการค้าขายไปทั้งหมด 14 ครั้งนะคะจำนวนหลอตก็คือเราออกไป 2.80 นะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ 200 เหรียญ.36 นะคะที่เราทำได้ของวันนี้นะคะ การออกหลอตของเรานะคะ ส่วนมากเราจะเน้นกำไรพอใจค่ะ เรามีการตั้ง SL แล้วก็ TP ไว้นะคะ แต่ว่าเราเน้นกำไรพอใจได้กำไรแค่ไหนเราปิดค่ะ
돼 연인도 되니 oh well 그냥 남자로서 한마디 해줄게 ex boyfriend. Just don't call her. 이제 그녀는 내가 있으니 밤에 전화하지 마.
โอเคนะคะ ถ้ามาเจอเส้น EMA 14 ใน Time Frame M5 ค่ะ คิดว่าน้องมาถึงตรงนี้แล้วน้องน่าจะแบบมีการย่อลงอีกหน่อยนึงอะค่ะ